ท่านผู้ชมครับยามเย็นนะฮะ
ตามเย็นเลย
ของ อาหารป่า ทีมห้วยยาง
มาม่า
หมู่สาม
ตอนเย็นต้องกินมาม่า
ตำบลละหาร อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับผมท่านจงก็บอกว่าตอนเย็นต้องกิน เมามาก เมามากครับผม
มาม่ามาม่าไม่ใช่โมมาก
เมา <laughs> เมามากเขาโกงเรียบร้อยแล้วครับผม
กินมาม่า
นี่ฮะเอาใส่ดู นั่น
ใส่แล้วมาม่า
เดือดพับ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 เลยครับผม
อืมเดี๋ยวก็ปรุงออกเลย
นั่น
อืมมันร้อนแล้ว
เอาแบบนี้ครับผมอาหารป่าครับผม
อืมอาหารบ้านไม่ใช่
เห็นบอกว่าเตรียมโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูโต๊ะอาหารป่าของเราครับผมว่า
อืม อืม
เขา สวยงามขนาดไหนฮะโต๊ะที่นี่นี่เรียบร้อย ไข่กี่ใบครับเนี่ย
สี่ใบ
มาม่ากี่ห่อ
สาม
สามห่อครับผม
อยู่ข้างหมูประมาณ สามขีด
มีหมูด้วยเหรอ
หมูด้วยสามขีด
มีหมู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  อืม
เรื่องเรื่องข้างสุด
กำลังคนกันน่าดูเลยครับผม
วันนี้อร่อยมากเลย
ฮ่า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 
ยังไงก็อร่อย
ตามไปด้วยฮะเครื่องปรุง
ยังปรุงใส่ลงไปก่อนอืม
ที่ติดห่อครับผม ครับ
เดี๋ยว
กำลังปับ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 เดือดนะครับผม อืม
การอาหารกินของป่าเป็นยังไง
เฮ้ยยาพูด
อันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นไม่มีน้ำน้ำมันเจี้ยวอย่างนั้น
เดี๋ยว อุ ยอ๋อเหรอ
อันนั้นไม่นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกอืม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกใช่ไหม
ใช่น้ำมันเจียวอย่างนั้น
แหมขอโทษทีที่เสือกครับผม
อืม
ทำไม่เป็นจะไปทำ
ไม่เป็นไรอันนั้นน้ำมันเจียวน้ำมันเจียว
โอเคครับ ครับผม
ทำไม่เป็นอะไรอย่าไปจุ่มสิง
น้ำมันเจียว
แหมนึกว่าจะต้มกันแบบนั้นไป
อืมน้ำมันเจียว
ไม่
เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นาทีคือคือมารับรับประทาน
อืม
อันนี้มันไม่ใช่น้ำมันเจียว
เลย
นี่ฮะ
มันเป็นพริกเป็นเครื่องปรุง
นี่
อืม
สำเร็จรูป
สำเร็จรูปครับผม
นี่น้ำมันเจียวเดี๋ยว ให้มันร้อนๆแล้วก็
นะ นะ จะบอกว่าปิดฝาไม่เอาถุง <laughs> ปรุงออกนะ
ชดกินเลย
สดกินเรียบร้อยครับผม
อืม
นะ
ออกแล้ว
ชิมไหมชิมไหมชิมไหม ชิมไหม ชิมยังชิมยังทำท่าชิมดิ ชิมดิชิมดิชิมดิ
เดี๋ยว
ชิมนะเอายังเอายัง ชิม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 
โอ้
ชิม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 
เดือดไหม
จังเลยจางกัน
ชิมดิ นั่นนะชิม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 
มันจืดกับน้ำตาลใส่
รสชาติเป็นไง ฮึบฮึบ ฮึบเป็นไงผ่านไหม โอ้โหยกนิ้วครับผมท่านจะงอยกนิ้วครับผมผมพาดูหม้อข้าวครับหม้อข้าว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 
อร่อยมากครับ
อืมหม้อข้าว หม้อข้าวครับผม
มีมันมีมันโบราณใส่ด้วย
นั่น มันมันมีมันโบราณด้วยมันอะไรนะ
ใช่ มัน มันมันเห็บมันมังเห็บ
มันเห็บครับผม มาแล้วยกมาแล้วยกมาแล้ว นั่น เขียงหมูครับผม
ครับ
ก็มีมันเหลือแต่น้อยหนึ่งเขากินก่อนแล้วครับเหลือแค่นี้ครับผม
ว่าว่าวันนี้มันไม่สบไม่สบอารมณ์
อืม
ไม่ไม่สมบูรณ์แล้วจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้
<laughs> ใจเย็นครับพ่อใจเย็นครับผม
ครับ
นี่ครับ
ใจอยู่แล้ว
เห็นไหมฮะ
ยังไงก็ต้องได้แหละตัวนึง
โต๊ะอาหารเราครับผมฟางครับผมฟางนิ่มครับผมรวมทั้งการนอนด้วยครับ
การหากิน
กางเต็นท์ปั๊บนะ
การหากิน
เราก็ จะมีฟางด้วยครับผม
คนน้ำพริกบ่
มา ปั๊บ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 
คนน้ำพริกบ่
ขออนุญาตนะครับผมดูอาหารเย็นของเรามื้อนี้สก่อน
อย่างเดียว มา มามาอย่างเดียว
เดี๋ยวเรามาชิมกันดูซิว่าเป็นจะได
คนน้ำพริกกินกับผัก
มา
กาดขาว
เปิดป๋องปลาปลาป๋อง
โอ้ยพอแล้ว
ก้อยที่เห็น ก้อยที่เห็น
แค่มาม่าก็พอแล้ว
ปลาป๋องกับป๋องก็ได้เดี๋ยว
ก้อยที่เห็น
เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ
เดี๋ยวปลาป๋องป๋อง
ก้อยก้อยปลากระป๋องก็ได้
ว่ารสชาติของ
ส่วนผมมีผักผมมี
มาม่าต้มยำรสชาติจะเป็นจะได
มีมีหอมหอมไปหยุด มานี่กดให้เขา
เอาพ่อมา
เดี๋ยวคุณปลา
คงจะอร่อยมากๆแล้วนะ
แม่ ผมโต๊ะโต๊ะฮะโต๊ะโต๊ะอาหารครับผม
โอ้ยตัวแป้ง
สุดยอดครับผมโต๊ะอาหาร กลาง
อร่อยมากเลยวันนี้กินแล้วก็ต้องนอนละอ่า
ไม่นอนไม่ได้
อะไรพ่อ
สวยแล้ว
พ่อนั่งไหน
นั่งทางนี้
พ่อทางนี้เหรอ
อืม
พ่อไปทางทางใช่ไหม คือชีวิตจริงไม่ใช่ละคร หรือหนัง
กินข้าว
เป็นเรื่องราว
กินข้าวใส่อะไรเนี่ย
สามคน
ตอนต่อมก็มี
คนหาหนู เป็นอาชีพเลี้ยงตัวไปวันวัน
วันนี้กินข้าวกับมันมัน มันอะไร
มันเห็บครับ
มันเห็ด
มันเห็บ
ต้องแก่คนละคำ
มันเห็บครับท่านผู้ชมครับ
ต้องแก่กัน
เคยไหมฮะเคยทานไหมครับมันเห็บ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับผม
<laughs> มาครับผู้ชมครับมากินข้าวด้วยกันครับ
อือหือ
กินมันบางเห็บ
นี่ตักมา
ไม่เห็นนะวะพอไม่เห็น
ในช้อนยุใส่อะ
พอไม่เห็น ช้อนเยอะช้อนเยอะได้ก็ช้อนเยอะเยอะเลยเอามาเป็นสิบสิบ
อืมขอบคุณครับท่านเจ้าง้อครับผม
ช้อนครับ
พอทำให้
ครับโอ้
พอหาช้อน
เพียงทอนแมงทอนเอาเอา
อันนี้ไงนะ ไม่เห็น
เอานี่ก็ตักมาม่าเดี๋ยวทำนี่ก่อน
ช้อนเจ้าง้อหัวมา
มาม่า โอ้นี่มาม่าเหรอ
มามา
มาม่าคึกคัก
โอโอเคเลยโอเคเราโอ้ยรัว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 
มาม่าคึกคัก หล่นเด้อ
ไม่ได้ร่อนไปใครเลย
กิจกรรมของเรานะครับ เราก็พักไปตั้งแต่เดือนเมษานะฮะ
มันจะตั้ง
จากวันนั้นถึงมาเดือนธันวาก็
ตั้งหลักแล้ว ตั้งหลัก
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาก็แปดเดือนครับผม
อันนี้ตั้งหลักแล้วมัน
เราก็ไปมาหาสู่กันประจำนะครับ กับ ครอบครัวของผมนะผมนะไปมาหาสู่กับ
มันนี่ตั้ง
ครอบครัวนี้ประจำครับผม
ตั้งชีวิตใหม่ตั้งชีวิตใหม่ ลองชิมดูก่อน อร่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมดูก่อนในจานนี้เยี่ยมมัน
เป็นไงพ่อผ่านไป
โอ้ขาดตุลาว
มียอดสะเดาเลยเนาะ
ขาดตุลาวะ
เวลามีอะไร
ขาดตุลา
เอาแน่เนี่ยเอาเนี่ยใส่ใส่ไม่ค่อยนัว
บรรยากาศ
โลมา
สุดๆครับผม
โลมาเลย
อืม
โลมาจั่วๆ
ขาดทุล่าหรือขาดโลมา
ขาดตุลา
ขาดสุราหรือขาดอะไร
เมื่อมาขาดโลมาขาดตุลา
ขาดสุรา
ตักตอนตักตอน
อย่างเดียวเลย
อืมตัดก่อน อะไรนี่ต้มอะไรนะ
ต้ม
หมูมากคึกคัก
ต้มเพื่อนต้มเป็ด
ใส่อะไร
ใส่กระดูกข้างหมู
หืม ฮ้อน
มันร้อนเลยมันร้อนนะมันร้อน
ฮ้อน ท่านผู้ชมครับทานข้าวครับผม
ครับ
อร่อยจังเลย เอามีน้ำปลาใส่โลมาใส่มันก็คือคือคือ
ที่เรา มันว่าจิ มันว่าก็ใส่อีกตัวเอาไปที่เรา
อืมกรอบจังวะ
นะ
มันกรอบจังอะมันเห็บอ่ะ
กรอบ
ไม่รู้ อยู่ตรงไหนล่ะมันเห็นอยู่ตรงไหน
หืม
โลมาโลมาเนี่ย เอาลองดู เอาไหม ถ้ามันนี่พ่อแสบคือแสบอะไร
เนี่ย ไข่เท่านั้นไม่แซ่บ เป็นไข่
เมนูเราวันนี้ก็จะเป็นปลากระป๋องครับผมแล้วก็ที่
แต่ไม่อร่อยเท่าไอ้อ๋อง
ต้มยำ
ไม่อร่อยเท่าไอ้อ๋องยำนะเนี่ย
มาม่าครับผม ไอ้ของไอ้ของยำอร่อยกว่าไหม
อร่อยกว่า
อันนั้นเขาใส่กัญชาใส่ให้เขาใส่เฮโรอีนมันบอกอะไร
อืม
ตรงนี้ไม่มีแล้ว อันนี้เขาใส่ธรรมดาไม่มีอะไร
อืมมีกัญชา เอาไหมจักโบกไหมเรา นี่เยอะจักโบก
อ๋อ
บรรยากาศนะครับมีเสียงอีกาด้วยครับ
อืม
กา กา กากินข้าวยัง ไม่กินหากินเองเด้อ
รอยิงไข่รอยิงไข่
สน
เนี่ยมากินมันไป
เดี๋ยวตอนหนึ่งก่อน
เดี๋ยวมากินเนาะ
อะไรอะไร
เนี่ยหนง
เนี่ยย่าง
เนี่ยหนง ไปตอนตอน หนง ก็อยู่พ่อพ่อไปก็บวกกัน
อืม
ข้าวทรงมันมัน นะ เขามันน้ำมัน มันมันมันเป็นเป็นน้ำมันไทยมันบ่ เดี๋ยววันศุกร์เด้อ
รถทุก
อืม
ทางทางนอนทางไฟเลย นั่น
บ่ตกนอนวางไฟ
อืม เขาก่อนเลย วาง
เปิดเข้าใกล้
กินเยอะนะ อาหารอร่อย
รสชาติครับต้มยำมาม่าครับผม
อร่อยขึ้นเมียง
อร่อยเหมือนเดิมครับ ต่อจากนี้ไปก็คงนะฮะหลังจากที่เรา ทานข้าวเรียบร้อยนะครับ ก็คงจะอาบน้ำนะฮะแล้วก็กางเต็นท์ครับผม เดี๋ยวตามกันเรื่อยๆครับผม
ตอนค่ำตามไปดู
ครับ ก็เป็น คลิปนี้นะฮะก็จะเป็นคลิปขออนุญาตเป็น ตั้งชื่อว่า อาหารป่าครับผมนั่นดูก่อนครับผมบรรยากาศพวกเรา ฮะเดี๋ยวจากลากันคลิปนี้ก่อนครับผม ขอบคุณครับ